อีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่ใครหลายคนรอคอย Summer Concert คิดถึงซึ้งป่ะของหนุ่มริทเรืองฤทธิ์ที่ต้องขอบอกว่าเสียใจสุดๆสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตร เพราะตอนนี้บัตรหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มริทก็ขอทุ่มสุดตัวสุดแรงทั้งซ้อมร้อง ซ้อมเต้น แบบไม่มีคำว่าเหนื่อย เหนื่อยคนเดียวยังไม่พอ งานนี้ยังมี guest สุดพิเศษมาร่วมสร้างความสนุกให้อีกด้วย
แขกรับเชิญอีกหนึ่งคนของริทนะครับเป็นสาวเกาหลีน่ารักนี่เป็นไงวันนี้ซ้อมเป็นไงบ้าง
นี่ <laughs> ก็
สนุกเปล่า
สนุกมาก แต่ว่าต้องทำการบ้านเยอะ
ประเด็นคือวันนี้จียอนจำเนื้อเพลงไม่ได้เลยฮะ
ๆใช่ค่ะ
คิดว่าโชว์นี้น่าน่าจะแบบว่าน่ารัก
น่ารักใช่
เอ อต้องรอดูครับ
ใช่ค่ะ
ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟัง
ไปต่อค่ะ
อยากจะ ไว้
Strong action เป็นสามสี่
แต่ว่าใจมันปลิวว่าอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิก
เอ่อต้องบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะเพราะว่าจะมีสิ่งต่างๆที่ริทไม่เคยทำที่ไหนให้ทุกคนได้ดูในคอนเสิร์ตนี้แน่นอนนะครับ
หน้าเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวอาจจะไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้ง
ความเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าเต้นเรื่องของเพลงอะไรต่างๆผมเชื่อว่าริทเนี่ยไม่ทำให้แฟนคลับทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะตอนนี้ริทเขาก็กำลังตั้งใจซ้อมอย่างมากนะฮะก็ต้องบอกว่า พูดง่ายๆซ้อมช่วงล่างนี่แบบว่าไม่หยุดเลยก็เดี๋ยวอยากรู้ว่าจะแรงขนาดไหนเดี๋ยวไปรอดู เตรียมตัวเองให้พร้อมนะเพราะว่าริทจัดเต็มแน่นอนนะครับก็ยังไงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้เจอกันกับ Summer Concert คิดถึงซึ้งป่ะ
มองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหม เพียงแค่อยากให้จำฉันขอสัก หากฟังไว้นะเธอ
ครับครั้งนี้ก็บอกเลยว่านะครับริทเต็มที่มากนะครับก็ตั้งใจซ้อมมากนะครับ อยากให้งานออกมาดีที่สุดอยากให้โชว์มาดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใครที่ได้บัตรมาดูแล้วเนี่ยต้องแบบหายคิดถึงริทแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ละโชว์ที่จัดมาแต่ละ part ที่ทำขึ้นมาเนี่ยคือตั้งใจทำให้ ทุกคนประทับใจทั้งนั้น ให้ทุกคนที่เข้ามาดูประทับใจทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง รอลุ้นกันว่านะครับจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีลูกเล่นอะไรอยู่ใน part ไหนบ้างนะครับ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอยู่ใน part ไหนบ้างนะครับรับรองว่า ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเวลาแน่นอนนะ
เจอได้ที่ Summer Concert คิดถึงซึ้งป่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ เวลาบ่ายโมงตรงที่ Moon Star Studio โรงแปดครับ
คิดถึงซึ้งป่ะ เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหม